ติดตามกีฬาโรงเรียนภูมิภาคกันบ้างนะคะ ตัวแทนนักกีฬาจากหลายโรงเรียนค่ะ เข้าร่วมในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาส่วนภูมิภาคจังหวัดมหาสารคาม เพื่อค้นหานักกีฬาตัวแทนจังหวัดเข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาเขตสี่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ ตัวแทนนักกีฬาจากโรงเรียนในส่วนภูมิภาคจังหวัดมหาสารคาม ร่วมเดินขบวนเข้าสู่สนามในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬา ระหว่างโรงเรียนส่วนภูมิภาคจังหวัดมหาสารคาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อคัดเลือกตัวแทนจังหวัดมหาสารคาม โดยมีนายสุทธินันท์บุญมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ได้เป็นประธานเปิดการแข่งขัน ที่โรงเรียนดงใหญ่วิทยาคมราชมังคลาภิเษกที่กรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากำหนดได้ดำเนินการจัดการแข่งขัน โดยทางจังหวัดมหาสารคามได้มอบหมายให้สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬา ร่วมกับโรงเรียนดงใหญ่วิทยาคมราชมังคลาภิเษกหน่วยงานและสถานศึกษาต่างๆ ได้ดำเนินการโดยมีนักกีฬาและผู้ฝึกสอนจาก สิบสาม อำเภอในจังหวัดมหาสารคาม เข้าร่วมกว่า ห้าพัน คน ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมค่ะสำหรับสนามการแข่งขันได้จัดไว้ที่สนามกีฬาโรงเรียนต่างๆ ในจังหวัดมหาสารคาม และสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตมหาสารคาม ส่วนเป้าหมายสำคัญของการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ เพื่อที่จะเป็นการส่งเสริมการแข่งขันกีฬาระหว่างโรงเรียนภูมิภาค ให้มีมาตรฐานสูงขึ้น และค้นหานักกีฬาซึ่งเป็นตัวแทนจังหวัดมหาสารคาม ไปร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาเขตสี่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ ศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดอำเภอวาปีปทุมค่ะ ได้เปิดโครงการลูกเสือเนตรนารีต้านภัยยาเสพติด ยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ที่ค่ายลูกเสือโรงเรียนดงใหญ่วิทยาคม ราชมังคลาภิเษก ตำบลดงใหญ่ อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม นายสุทธินันท์บุญมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ได้เป็นประธานเปิดโครงการลูกเสือเนตรนารีร่วมกับชุมชนต้านภัยยาเสพติด ตามนโยบายของรัฐบาล ที่ได้กำหนดยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ให้เป็นยุทธศาสตร์หลักในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ภายใต้กลยุทธ์ที่กำหนดไว้ โดยสร้างแผนภูมิคุ้มกันและป้องกันปัญหายาเสพติดเพิ่มมากขึ้น ให้กับเยาวชนก่อนวัยเสี่ยงอายุ เจ็ดถึงสิบเก้า ปี จากนโยบายดังกล่าวนะคะ ศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด อำเภอวาปีปทุม ซึ่งมีส่วนรับผิดชอบในการวางแผนสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติด จึงได้ดำเนินการโครงการดังกล่าว ภายใต้บทบาทหน้าที่การจัดระเบียบสถานประกอบการ แหล่งมั่วสุมในพื้นที่ และร่วมจัดกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหาเยาวชนกลุ่มเสี่ยง ทั้งในและนอกสถานศึกษา ผ่านกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี เพื่อขจัดปัจจัยเสี่ยงที่เอื้อต่อปัญหายาเสพติดในพื้นที่ให้หมดสิ้นไปโดยมีนายอำเภอในฐานะเป็นกรรมการลูกเสือจังหวัด ได้เป็นผู้กำกับดูแลและส่งเสริมให้มีกิจกรรมเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ให้แก่เยาวชนกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่ ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการต่อต้านยาเสพติดร่วมกับผู้ประสานพลังแผ่นดิน หรือ ยี่สิบห้า ตาสับปะรดในทุกหมู่บ้านค่ะ